สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิว แผ่นปิดปั๊มคลัตช์นะครับ เป็นแผ่นอลูมิเนียมผมแผ่นอลูมิเนียม หุ้มฉนวนกันความร้อนครับ เห็นรีวิวใน TikTok เลยสั่งมาใช้ครับ ไปลองใส่ดูกัน อันนี้รถผมเป็นรถ ดีแม็ก หนึ่งจุดเก้า ปี สิบหก นะครับ เป็นรถเบอร์โบเดิมนะครับ อันนี้ผมจะไม่ยึดกับน็อตเบอร์สิบตัวนี้นะครับ เขาเขาจะทำหูมาให้หูหนึ่งนะครับ เพื่อจะมายึดกับน็อต อ่ะ ก็ใช้ประแจเบอร์สิบนะครับ ขันน็อตออกตัวเดียว ง่ายๆครับ อันนี้ผมมันเป็นรถปั๊มเดิมนะครับ ถ้าใครเปลี่ยนปั๊มมาให้ดูขนาดก่อนนะครับ ว่าขนาดเท่าปั๊มเดิมไหม ถ้างั้นก็เลือกที่มันตรงรุ่นนะครับ เขาทำมาหลายขนาดอยู่ครับ อันนี้ใส่ได้เลยครับ ปั๊มเดิม กันความร้อนครับ เพื่อยืดอายุการใช้งานของน้ำมันคลัตช์ความร้อนจากท่อจากเครื่องนี่นะครับ รถที่เปลี่ยนโบมาเปลี่ยนโบใหญ่นะครับ ท่อมันจะขยับ อ่า อันนี้ก็ใส่ได้เรียบร้อย อ่า อันนี้ผมเป็นรถโบเดิมครับ ท่อมันก็จะห่างๆหน่อย แต่ถ้าใครเปลี่ยนโบมาก็โบใหญ่มันก็ท่อจะขยับไปใกล้ปั๊ม ท่อมันก็ขยับไปใกล้ปั๊ม ชิดกับปั๊มหน่อย ก็จะทำให้ปั๊มน้ำมันคลัตช์มันเกิดความร้อนครับ แล้วก็อายุการใช้งานจะน้อยลงครับ มันจะดำไวครับ อันนี้ก็ยืดอายุการใช้งานของน้ำมันคลัตช์ด้วยครับ ก็ดีครับ แนะนำเลยครับ สำหรับรถที่เปลี่ยนโบมา ยังไงถ้าชอบก็กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วผมจะมาอัปเดตคลิปใหม่ๆให้ดูนะครับ สวัสดีครับ